เดี๋ยวเรามาดูตัวลายเส้นมังงะกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ ตามเรื่องนี้จริงๆนะผมมาซื้อว่าโปสการ์ดเลยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มี พัสดุมาแกะกันนะครับผม วันนี้ผมลองเปลี่ยนมุมกล้องดู ไม่รู้ว่ามันจะแปลกตาไปไหมนะก็ ถ้ามันแปลกตาไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าชอบมุมกล้องแบบ นี้หรือว่าแบบปกติที่ถ่ายกันในคลิปนะครับผม ก็วันนี้เรามีพัสดุมานะครับผมกล่องก็ <laughs> ยุบมาอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นมังงะที่ผมได้สั่งไปจากในกลุ่มนะครับผม พอดีว่าผมกดพรีในผมกดสั่งในเว็บของ สยามเขาไม่ทันนะครับก็เลยต้องไปหาในกลุ่มแต่ก็ได้มาในราคาไม่แพงมากนะครับผม ก็ได้มา120รวมส่งมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นเรื่อง นี่นะครับเดี๋ยว เป็นเรื่อง ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะครับผมอันนี้ก็เป็นเล่มจบนะครับเล่ม13นี่ ก่อนนี้เป็นทางของ เรื่องเป็นสำนักพิมพ์สยามคอมิกนะครับผม อันนี้ก็มาพร้อมชุดพิเศษนะครับที่จะแถมโปสการ์ด5อันนะครับผม5อัน เดี๋ยวนะเรามาแกะดูตัวโปสการ์ดกันสักหน่อยนะครับผม ก็เรื่องนี้มีทั้งหมด13เล่มจบนะครับ13เล่มจบ ก็ ปกราคาเรื่องนี้ก็อยู่แค่ประมาณสัก60 บาท70 บาทนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ยังหากันได้อยู่นะครับตามร้านนะ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับผมนี่ ก็มีมาทั้งหมด1 2 3 4 5 5ใบนะครับ ที่จริงเรื่องนี้ผมไม่ได้เก็บที่เป็นตัวมังงะเล่มอื่นเลยนะครับมาเก็บเล่ม13ก่อนนะเพราะว่าเห็นโปสการ์ดมันสวยดีนะผมเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บอ่ะ แต่ว่าผมไปดูตัวอย่างอนิเมะมาแล้วนะอนิเมะคืองานภาพเสียงคือดีมากดีมากนะดีมากๆแต่ก็เหมือนช่วงนี้โดนกระแส Spy Family กลบมาครับผมแต่ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าจะสนุกนะน่าจะสนุก แล้วก็งานภาพดีมากเสียงดีมาก ก็อันนี้เป็นตัวโปสการ์ดนะผมอันนี้ใบแรกนะเป็นตัวเดียวกับปกนะครับผมนี่ ก็โปสการ์ดถือว่าสวยนะครับสวยแต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งของตัวโปสการ์ดนี้ก็คือที่มันมีคำว่าปริศนาบ้านเก่าเงามรณะทุกอันเลยนะครับผมถ้ามันเป็นโปสการ์ดแบบ pure ๆผมว่าอาจจะสวยกว่านะอาจจะสวยกว่านี้แบบเอาตรงนี้ออกเนาะแล้วก็มีเป็นแบบนี้แหละสวยละ แต่อันนี้มันดูรกตาไปหน่อยแต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเค ก็วันหลังอยากให้พี่สยามคอมิกนะครับผมทำแบบ มันมีจำนวนจำกัดใช่ไหมก็สมมุติอาจจะใส่เลข run number หน่อยก็ได้โปสการ์ดใบนี้เป็นเลข number ที่เท่าไหร่ มีกี่ใบทับกี่ใบคล้ายๆแบบเหมือนกับ การ์ดสะสมของ พวกฟุตบอลนะครับที่มีแบบทับอะไรพวกนั้นนะผมว่ามันอาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆที่ทำให้เหมือนแบบมันน่าสะสมขึ้น รวมไปถึงตัวโปส ตัวการ์ดที่แถมมาเล็กๆด้วยนะผมว่าถ้าใส่ตรงนั้นไปมันจะดีมากเลยนะ มันจะเหมือนเพิ่มมูลค่าด้วย สมมุติแบบบางทีเราจะหาแบบ เอ้ยเล่ม13เนี่ยได้โปสการ์ด number 13อะไรพวกนี้ผมว่ามันจะดูแบบ น่าสนุกในการสะสมดีนะครับผม ก็เป็นการ์ดไคจูที่แถมในงานหนังสือเนาะมันจะเป็นอันเล็กๆที่เหมือนกับซองแตะเอีย ก็อันนั้นถ้ามีแบบพวก run number ด้วยก็จะดีนะเพราะว่าสวยดี <laughs> ก็เสนอนะครับผมเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้เป็นตัวโปสการ์ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวลายเส้นมังงะกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ ตามเรื่องนี้จริงๆนะผมมาซื้อว่าโปสการ์ดเลยนะครับผม ก็เล่มค่อนข้างหนาเลยนะครับหนาใช้ได้เลย ลายเส้นก็ ค่อนข้างโอเคนะครับผมลายเส้นก็ค่อนข้างโอเค เดี๋ยว โอเค ก็เรื่องนี้นะครับเขียนโดยอาจารย์ยากุชิทานากะนะครับผม ก็แน่นอนครับ13เล่มจบ ลิขสิทธิ์ทางสยามคอมิกสามารถหาซื้อกันได้นะครับผม ก็มีเพียบนะครับเอ้ยไม่ใช่ ก็ยังหาซื้อได้ตามทั้งกดในเว็บแล้วก็ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับผม ก็ ในส่วนของอนิเมะนะในส่วนของอนิเมะตอนนี้ก็ฉายแล้วนะครับผมดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Plus เอ้ย Disney All Star หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ่ะเรียนแป๊บหนึ่ง ได้ทาง Disney Hotstar นะครับผมก็สามารถไปหาดูกันได้นะ ก็อนิเมะเรื่องนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด 25 ตอนจบนะครับผมแต่ว่าเขาก็จะแบ่งเป็น2 part มี part 1กับ part 2นะก็จะทำเหมือนกับ Spy Family เลยแบ่งเป็น2 part เหมือนกัน ก็อันนี้อนิเมะก็สร้างโดยสตูดิโอ LOM นะครับผมก็งานภาพสวยมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูด้วยเดี๋ยว <laughs> ก็วันนี้มาแกะกล่องกันสั้นๆนะผมพูดคุยกันสนุกๆนะ ก็ ถ้าใครที่อ่านเรื่องนี้มาแล้วนะผมก็มาป้ายยาข้างล่างกันได้นะครับผมโอเคครับและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะวันนี้เราก็มากันสั้นๆ แล้วก็มุมกล้องใหม่เป็นยังไงบ้างครับผมมุมนี้โอเคไหมผมรู้สึกว่ามุมนี้มันน่าจะดีดูดีกว่า เวลาแกะอะไรพวกนี้นะ ก็โอเคครับก็คลิปทั้งหมดก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วครับผมแล้วก็เจอกันคลิปถัดไปและเจอกันครับ